ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล พุทธศักราช 2562 มีหน้าที่อำนาจและรับผิดชอบการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ในพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่ 3 และบริเวณชายฝั่งทะเลของ 6 จังหวัด ในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามัน โดยมีผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 เป็นผู้อำนวยการศรชลภาค 3 สำหรับโครงสร้างการจัดหน่วยประกอบด้วย สำนักฝ่ายอำนวยการ ศูนย์ยุทธการ หมวดเรือเฉพาะกิจ ศรชลจังหวัด และศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัด โดยมีหน้าที่ในภาวะปกติ เพื่อเฝ้าติดตาม ควบคุม กำกับ และประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลในพื้นที่รับผิดชอบ ให้ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ให้เป็นไปตามขอบเขตข้อกฎหมายของหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้ หากกรณีที่มีเหตุการณ์เกินขีดความสามารถของหน่วยงาน กรณีไม่มีหน่วยงานรัฐรับผิดชอบ กรณีที่มีความจำเป็นต้องบูรณาการ หรือตามที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งในภาวะไม่ปกติ อันเนื่องมาจากสถานการณ์ใดๆ ที่กระทบหรืออาจส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอย่างกว้างขวางและรุนแรง ศรชลภาค 3 จะเข้ามาควบคุม บังคับบัญชาหน่วยงานภาครัฐ เพื่อบูรณาการในการจัดการ หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ยุติโดยเร็ว ศรชลภาค 3 ได้ติดตามสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลทั้งในระดับภูมิภาค และสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลทั้ง 9 ด้าน โดยมีการประสานและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลในพื้นที่ และศรชล รวมทั้งเครือข่ายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มเรือประมง และภาคประชาชน บริเวณชายฝั่งและเกาะแก่งต่างๆ เพื่อนำข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ และกำหนดแนวทางรองรับ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้พบว่าปัญหาที่ยังคงเกิดขึ้น และมีแนวโน้มที่ยังคงอยู่ ได้แก่ การทำประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงาน ขาดการควบคุม หรือ IUU Fishing ที่ยังตรวจพบการใช้เครื่องมือทำการประมงผิดประเภทบริเวณชายฝั่ง การเข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยเฉพาะในห้วงของการเปิดประเทศ การเกิดอุบัติเหตุ และการกู้ภัยในทะเล การลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าประเทศ และการทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม สำหรับปัญหาที่ต้องเฝ้าระวัง ได้แก่ การกระทำอันเป็นโจรสลัด และการปล้นเรือโดยใช้อาวุธ การก่อการร้ายทางทะเล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ จากบทบาทและหน้าที่ของศรชลภาค 3 และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศรชลภาค 3 จึงได้กำหนดแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อให้มีความเหมาะสม และเกิดประสิทธิภาพต่อการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ดังนี้ 1. การติดตามภาพสถานการณ์ทางทะเล โดยมีการนำระบบ MISC ระบบ Fishing Info และการเชื่อมต่อกับระบบ VTMS ของกรมเจ้าท่า เพื่อนำภาพความเคลื่อนไหวทางทะเลของเรือต่างๆ มาแสดง ณ ห้องศูนย์ยุทธการศรชลภาค 3 เพื่อทำการวิเคราะห์และติดตามเป้าที่ต้องสงสัย ทั้งนี้หากพบเป้าที่สงสัย จะส่งข้อมูลให้กับหน่วยปฏิบัติการหลักในศรชลภาค 3 รับทราบ และเข้าทำการตรวจสอบต่อไป 2. การควบคุมและกำกับการปฏิบัติในการตรวจสอบเรือที่ผ่านเข้าออกในพื้นที่ โดยผ่านกลไกของศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัด ศูนย์ไตโป้ และสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจังหวัดต่างๆ 3. การประสานและกำกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยผ่านกลไกของศรชลจังหวัด เช่น การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมง เกี่ยวกับเครื่องมือทำการประมง การสร้างสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำ เป็นต้น 4. การสร้างการรับรู้เกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของศรชล ให้กับหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ 5. การสร้างช่องทางในการแจ้งเหตุการณ์ทางทะเล ศรชลภาค 3 ได้มีการพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง หากมีความจำเป็นจะต้องมีการบูรณาการหน่วยงานต่างๆ เพื่อเข้าแก้ไขปัญหา จะเร่งดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายโดยทันที เช่น การจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจเพื่อเข้าแก้ไขปัญหาความมั่นคงชายแดนทางทะเล บริเวณน่านน้ำชายแดนไทย เมียนมา และชายแดนไทย มาเลเซีย เป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังมีการเตรียมความพร้อมขององค์บุคคลและองค์ยุทธวิธี เพื่อให้กำลังพลมีความรู้และความชำนาญในการปฏิบัติ โดยจัดให้มีการฝึกอบรม โดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย และอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ศรชล การฝึกปฏิบัติการร่วมของหน่วยปฏิบัติการหลัก เพื่อเข้าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นต้น สำหรับผลการปฏิบัติงานที่สำคัญที่ผ่านมา ศรชลภาค 3 ได้มีการประสานงานและบูรณาการกับหน่วยปฏิบัติการหลักและหน่วยสนับสนุน สามารถเข้าทำการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ การสนับสนุนรัฐบาลในการควบคุมเรือสำราญและกีฬาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต การสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ และการสร้างความปลอดภัยการท่องเที่ยวทางทะเลในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามัน สำหรับการปฏิบัติงานของศรชลภาค 3 นั้น ยังคงดำรงการปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้มีความต่อเนื่อง และตอบสนองนโยบายของศรชล โดยมุ่งเน้นการบูรณาการและประสานการปฏิบัติกับหน่วยปฏิบัติการหลักและหน่วยสนับสนุน เพื่อเข้าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้มีความรวดเร็วและทันเวลา ศรชลภาค 3 มีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันอย่างเต็มกำลังขีดความสามารถ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชน และผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังคำกล่าวที่ว่า เหตุเกิดฝั่งอันดามัน โปรดเชื่อมั่นเรา ศรชลภาค 3